สวัสดีค่ะลุงเด่นวันนี้ทำอะไรกินเนาะ
สวัสดีครับรอดูคลิปเต็มๆนะวันนี้
สวัสดีตาเลน้ำเด้อ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีพี่น้องเอ้ย
ครับ มาดูนี่มาดูเนื้อนี่ก่อนมาดูใกล้ๆหน่อยดู
พี่พี่พี่
โอ้
นี่
วันนี้สายเนื้อ
มาหาแนวแซ่บอีกแล้ว
ไปรอดูคลิปเต็มๆนะพี่น้องเด้อนี่
อ
วั
ืม
ดูใกล้ๆนะ
นนี้ลุงเด่นกับ
น
ตาเลสายเนื้อค่ะ
ี่ดูครับ ฟ้าโถเห็นไหม
นี่
นี่
โอ้โหนี่เนื้อนอก
เนื้อหนอกวัว
เนื้อนอกงัว มันนี่ทั้งลาบทั้งไอ้หยังก็ไอ้ขี้เพี้ยไอ้
ชาบู
ชาบูขี้เพี้ย
ทำชาบูครับรอดูคลิปเต็มๆในช่อง YouTube ลุงเด่น นะ
แต่ว่าเนี่ย
มา
มีเรียกน้ำจิ้มน้ำในน้ำ
อ่าตาเล
ว้าวโรนาเล่นี่ใส่ดีเป็นแกนอย่างนี้เลยนะดู
จิ้มแล้วเนี่ย อืม
นี่ครับดีวัวดีสดๆโอ้นี่ ตาดไว้อย่างนี้เลยนี่ เวลาจะกิน
โอ้ผักพี่น้อง
นี่อันนี้เป็น
อันนี้คืออะไร
เนื้อ หนอกดูเขาจะมีมันแทรกอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ
ดูเนี่ย นี่ครับเวลาจะกินนะ
คือ เนื้อน่าทานเนาะเพราะว่ามันมีมันเนาะ
เนื้อวัวเนื้ อสุดยอด เวลาจะกินย่างๆนี่ครับแล้วก็จิ้มกับแจ่วขม นี่
ใช่น้องฝ้ายอดอีกแล้ว
ดู นี่เห็นไหม
ปลายอน
อ๋อปลาหมู่บ้านนั่นวะ
เอาไหมเอาไหมไปดูไหม
เอาโลเท่าไหร่เจ้าของกล้องสวัสดีกล้องหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เขาจะขายปลายอนว่ะไปถ่ายนะ ไปดูหน่อย
เมื่อวานกินแล้วติดใจ
ฮะคนละปลามั้ง
ฮะ เอาปลายอนยอน
พาไปดูก่อนนี่ปลาชาวบ้านเขาเซียนหาปลาครับไปทอดแหมา ไหนดู
อ๋อปลายอนน้อยอันนี้ปลานี่ที่เราเคยเอาไปปิ้งไงพ่อ
โอ้แซ่บเลยครับนี่
แซ่บเด้นี่
ปิ้งอร่อยมากเลย
เอาปะเอาปะเอาไปปิ้ง
เอาแล้วเนาะ ถุงเท่าไหร่ครับนี่
ถุงเท่าไหร่
250
เอาถุงละโลละเป็นบ่
โลหนึ่งเออถุงละโล
เอาเลย
อ่ะเนาะ
เอา
ขึ้นแล้วติซั่นดอก
ขายนี่มาแตะโดดแล้ว
ขึ้นแล้ว
200
จาก280ลดเหลือ250
ปลาตองใหญ่กันไม่ใหญ่สะพอนก็เอาไป
อ่า
มื้อเช้านี่
อ๋อปลาตองยายจักโล
3 กิโลมื้อนั้นได้6 กิโล
เมื่อวานนี่
มื้อน่ะมื้อก้อนนี่
นาเล่โทรมาชวนอยู่เมื่อวานบอกว่าลุงเด่นเขาจะไปหาปลากันไปด้วยกันไหม
ก้อน6 กิโล
เอาถุงนึงเอาถุงนึง
เห็นในคลิปอยู่
เอาถุงไหนตัวใหญ่ๆจังสิแซ่บถุงเนี้ยเนาะตัวใหญ่ดี
แต่บ้าน เขาไป 4 ทุ่มพุ่นเขาจังมาเมื่อคืน
ดู โอ้
อ้าวขาดอีก10 บาท
สี่ทุ่มเลยบ่
เขาจังมาเขาไปเขาก็ไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นแล้วไปต้มไปก็กิน
ได้มาหลายปานใดนี่
ห้วยหลายอันตัวมื้อวานอาขายเงิน7,000มื้อวาน
ป้า
ปลา
มันแฮงเจ็ดคนได้
นั่นเลย
อ๋อแปลคนละพันพอดีเลย
บักหลายหนึ่ง
ได้คนละพัน10 บาท
เฮ้ยไม่มี10 บาทเอาเงินมา เงินใครเงินมันอันนี้เงินฉันเอามาก่อน
เงินไผเงินมัน
เงินทองไม่เข้าใครออกใคร
บ่
ให้คนนั้นคนอื่นถือหมดไม่ไหว นะนี่ปลายอนครับ
ปลายอน
ได้ขายปลาได้7,000นะเมื่อวานไปทอดแหกันนะครับเนี่ยโอ้
ว่าถ้าแม่นโตไป
ไปลากเอาบ่หรือว่า
ปลาน้ำกกนะ
ไทยนะน้ำเขายังสิได้ยังย่ามเขาใส่แหขึ้นมาอัน
ฮะ
คือบ่เอิ้นมา
อากลากอยู่
กับเมื่อวานเนี่ยนาเล่ชวนอยู่
มันแห้งเดือกแค่เขามานั่นน่ะมันคำมันน่ะนี่เขา
อ๋อ
ขึ้นเป็นหมู่เนาะปลา
ไทยบักแอวไทยขึ้นมาอันติดแหขึ้นมาขาวโอกโลกอยู่น้ำเรียกเขาไทยย่ามเขาก็มาต้มมาเฮ็ดหยังกินอยู่อันนั่นน่ะบรรลุนเป็นตัวกระไปนะ
นี่แหละครับ วิถีบ้านนอกเราเวลาเขามีปลา มีอะไรเขาก็มาขายโรงเรียนนี่เจ้าประจำครับปลาใหญ่ปลาน้อยนี่เขามาหาโรงเรียนก่อนนะ
ไปไหน ไป ได้ปลา
โรงเรียนเอา
ไงมาก
ยายบอกวันก่อนเขาเอาปลามาขายก็
ไข่ลาก
ปลาใน
มาสิมาถามให้
ปลาในเนาะ
ปลาในให
กันเมื่อแล้วไปนี่
ไหนน้องฝ้ายเอามาโชว์หน่อยสิ
ได้บักหลายมื้อเช้าทั้งปลา ตองปลา
เออเนาะ
เพี้ยนปลาหยังก็ได้บักหลายเช้า
เออ ครับ
อุ้ยทำไมมาเช้าเลยใครอ่ะ
คุณ นายเอกเรา โอ้ น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกครับตามมาแล้วคุณ เออ
ขี้เลี้ยน้ำเขากระเท้าไทย
อะไรทำไมถึง
น้องอ้อยทำไมไม่ชิดฝั่งนู้นก็ง่ายกว่าเอาลงคลองตรงนั้นไปเลย จะได้ปลอดภัย
หน้าบ้านจอหน้า
เออมาจอดหน้าบ้านนี่ก็ได้ คุณ
ขอบคุณละลายได้นะคะ ได้เลย
นาเล่เขาที่นาเล่ชวนโรงเรียนเมื่อวานอ่ะเขาไปหาปลานะนา
พลาดสอดเด็ดไปกันว่า
เออ
แต่ว่าก็คงจะมีเรื่อยๆไม่ปลา
อ๋ออีตาเล่กับไปน้ำมูเตะ
นาเล่จะพาพี่ไป แต่ว่าเมื่อวานเราไปธุระกันก่อนไง
ปลานี่
อ่ะ
ปิ้งเนี่ยมันสิแซ่บ
เนาะปิ้งแซ่บบ่ยาย
ปิ้งแซ่บ
ปิ้งใส่เกลือ
ค่อยแซ่บ
ปิ้งใส่เกลือเฉยๆนะ
หมกสิบ่ค่อยแซ่บ
เอาไปปิ้งให้มันยายด้วยเอาไปอบหม้อลมร้อนไปแล้วให้ไปให้ยายกินไป
นี่แหละเมนูน้องฝ้ายวันนี้
เออฝ้ายกินได้อย่างนี้กินเนื้อไม่ได้ Good morning ฮะ Good morning
จอดไปจังสิ
โอ้มีของมาฝากด้วยอะไรนะ โอ้นี่ครับนี่ คุณ
พี่อ้อยอันพี่อ้อยพี่อ้อยอันขยับรถอีกชิดอีกจังหน่อยนะเพราะว่ารถเพิ่นอันไปให้ไปหน้ามัน
น้องจะซื้อปลานั่นเหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อ๋อจะซื้อ
เอาปลาถุงหนึ่ง อ๋อ ให้มาดูหน่อยน้องอ้อยก็จะซื้อปลาครับน้องอ้อยกินน้ำชาแต่เช้าเลยนะ <laughs> เออ นี่ครับ
อะไรจ้ะนี่
คุณ250โอ้ยคุ้มเลยปลาแสบ ปลาแสบปลาหมาน
เมื่อคืนนี่เขา
คุณพ่อหลวง
เขาเรียกกันอยู่หัน
พ่อหลวงเอาปลาบ่พ่อหลวง พ่อหลวงไม่กินลาบแน่ไปกินลาบบ่กำลังลาบนั่น
เราคือเขาแล้ว
กินข้าวแล้วบ่ ครับนี่ผู้ใหญ่บ้าน
หาปลาแล้วต้องมัด
เออหาปลาขึ้นมาแน่ปลาน้ำกกครับโอ้ กินข้าวว่าพ่อหลวง ที่3 โลใช่ไหม
กินแล้วกินเขามาเดี๋ยวนี้
ครับครับมากินน้ำกันเด้อ เออไปไป น้องอ้อยมาซื้อปลาแล้วครับนะ ไปไปตามไปดูไปไหนแล้วเจ้าของช่องเนี่ย เจ้าของช่องไปไหนแล้วไม่รู้นี่ ไอ้ ไปอบไปปิ้งปลาอยู่โอ้รถโรงเรียน โอ้เป็นรถตากหมอนเนี่ย <laughs> โอ้ รถซื้อแกงอะเป็นรถตากหมอนไปแล้ว ไหนแล้ว ไหนมาดูหน่อย
ขยำ เดี๋ยวให้ยายขยำแล้วก็ยายจะไปอบให้
อบลมร้อนนะให้ยายทวดกิน
ว่าเอาเมนูมารุ่นหมด
พี่เอามาปิ้งหน่อยเดียวปิ้งให้ยายกินพ่อกัน
ให้ยายก็ไฟไหม
โอ้นี่ครับไปรอไปดูคลิปเต็มๆนะครับนี่โรงเรียนได้หนองวัวมาสวยอย่างนี้เลยเห็นก็โอ้นี่ครับ นี่ไงก็เป็นเบื้องหลังของวิถีชีวิตบ้านเราครับนี่โอ้สุกแล้วนั่นเลยลืมไปนี่อันนี้ไหม นี่อันนี้อย่าอร่อยเนี่ย
เอา
โอ้อันนี้เนี่ยจุ่มน้ำเจียวอ๋อถือหน่อยถือกล้องให้หน่อย ถือน้ำจิ้มแจ่วขมให้หน่อยนี่กินเวลากินอย่างนี้นี่แจ่วขมๆรอมาดูคลิปเต็มๆในช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับขอบคุณคนที่ติดตามครัว ลุงเด่น Family นั่นเลยลองชิมลง
มัน
เกรดพรีเมียมมาก
กลิ่นหอม
มันเด้ง
ไปว่านี้
ดูคุณยายขยำแม่ขยำใส่เกลือเฉยๆปะ
เห็นโรงเรียนกินอย่างนี้เนี่ยน้องว่าขาดตลาดได้แต่วันนี้โรงเรียนไม่มีโอกาสได้กินแล้วมั้งเนี่ย
ให้ดูแล้วเลยชิมหน่อย
แจกมันเนาะมันก็ดี
มันเด้ง เคยกินอร่อยอย่างนี้ไหมเมื่อกี้ผมว่าอันนี้อร่อยสุดแล้ว
ฮะ
น้อยมาน้อยมาชิม
นั่นแล้วแต่ว่า
ตอนนี้มันอาจจะชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะชิ้นบาง
บางบางที่อร่อย
เอา มีเดียมมีเดียมน้อยเนี่ยก็ยังเหมาะเนี่ย
นี่ครับ นี่ถ้าจะกินชาบูของแท้ต้องกินอย่างนี้นะ นี่เอาแจ้ที่พี่อันนี้
พี่อ้อยสักเป๊กก่อนไหม สักเป๊กก่อนไหม เหือ
น้ำชาจะเอาเศร้านะ
นี่อันนี้ขี้เพี้ยครับมันดูจุ่มเพี้ยนี่ นี่ จุ่มลวกกับขี้เพี้ยนะครับมันไม่เหนียวนะครับตอนนี้มันกรอบแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มขมนะเลยน้ำจิ้มแจ่วขมนะเลย แจ่วขมก็อย่างนี้เลย
จวดจ้า
หน่อยให้ป้า
จ้า
เลย
งำงำงำด้วยได้ไหมเนี่ย
ขมมาก เติมน้ำได้นะขมเกิน อร่อย
ของนาเล่ก็จัดของนาเล่เลยแล้วบาดนี้มันถือว่า
มาเลยกันเลยกันเลยครับ
ลาบลาบลาบ
มีปิ้งป่าพ่อมครับ
อ่ะเดี๋ยวฟาดไปอบปลาก่อนนะแล้วก็
เมนูลาบเนี่ย
เดี๋ยวขอไปอบปลาแล้วก็จะไปทำความสะอาดต่อเด้อ
จ้าจ้าเอากินกินกินครับ
ทำความสะอาดอย่างนี้ แต่ครึ่งวันอยู่พี่อ้อย
ไม่ได้เฮ็ดนั่นอีก
นะ คุณเด่นใช้แรงงานแม่บ้านหนักเกินอ่ะ
เอาน้อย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 จะกินตรงนี้น้อยอันนี้นี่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 
มานี่
ยัง เหลืออยู่ ต้องเอาลงเอาตัวนึงพี่
ดีกว่า
นั่นแหละ
ตัวสุดยอดเลยชิม
โปรดใช้วิจารณญาณในการมารับชม
รับส้มนะคะเด้อ
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกจัดไปแล้วครับ
หวาน
หวาน
หวานอีหลีแล้ว นี่แหละจ่วยๆเลยนะครับ ผมแซ่บผมนัวต้องดีวัวครัวลุงเด่นครับ แซ่บแซ่บหลาย เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเต็มๆในช่อง YouTube ลุงเด่นนะครับอันนี้เราก็เก็บบรรยากาศไปซื้อป่าซื้อจิ้นมาให้เพื่อนได้เห็นก่อนนี่นาเลลามแล้วครับเดี๋ยว นี่วันนี้กินเนื้อแบบ VIP นะครับเนื้อหนอกนะครับลาบนี่มันนุ่มนะครับ คงจะเป็นเมนูที่อร่อยมากนะวันนี้นะนี่น้องอ้อยก็นี่อยู่เห็นไหม
แบบไม่เยี่ยมไม่เยี่ยม
เนี่ย
นี่แหม่งมันดีป่ะนี่
ดีเลยแหละ
พวงดี
พวงดีเป็นพวกเลยไฮโซบ่ล่ะฮะไฮโซบ่ ไฮโซมากยายลองกลับเบิ่งนะมันสุกลงไปเดี๋ยวจะกินต่อได้ด้วยนะเนี่ยนี่
ขมตายบ่เอาเรื่องอีหลีกัน
นี่แหละต้มย่างพวงดีเป็นพวงมันเนาะน้ำซุปนี่เบิ่งมันจะว่าขมมันหู้ไว้แล้ว
มันมันเนาะ
ครับ
มันแล้วก็นุ่ม มันนุ่มแล้วก็มันคือว่ามัน
ย่างเลยครับ
อรรถรสนี่ต้องให้พิสูจน์เอง
ฮะ
จะได้รู้ว่าเออแท้บ่แท้บัดนี้
ครับ สุดยอดเลยแหละ
รับรองไอ้ต้องมีคนจองไอ้ตัดหน้าโลกไอ้
นอกนะ
เล่นบัดนี้
ไม่ได้แล้วผมจองประจำผมจองประจำนะไปดูผู้จัดการส่วนตัวเขาอบปลาขนาดไหนจะปิดคลิปแล้วเนี่ยนะครับไปรอดูคลิปเต็มๆในช่อง YouTube นะครับอ้าวปิดคลิปแล้วครับอ้าวฝากช่องหน่อยนี่โอ้เรียงๆสวยๆอย่างนี้นะปลานี่กินก้างๆเลยครับมันหวานอู้มีไข่ด้วยบางตัวเนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ท้องป่องๆเลยดูอ่ะปิดคลิปแล้วครับรอติดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family
กดไลค์กดแชร์ให้น้องฝ้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายและลุงเด่นด้วยนะคะ ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ